โอ้ เบิ่งในของใหญ่ โอ้ย อบาบาจา <laughs> อิ๊ว อบาบาจา พี่น้อง พ้อของใหญ่ <laughs> โอ้ย พี่น้อง สุดยอด สุดยอด เบิ่งนี่ครับ พี่น้อง เบิ่งดอกนี่ซอยบ่าวบอยนะครับ เบิ่งแหน่พี่น้องผม โอ้ย บ่แม่นน้อยๆเด้ครับดอกนี่ ป๊าด เห็ดเพอเวอร์อยู่พี่น้อง จะแม่นคือคัก ดอกเห็ดจั่งใดสมางามแท้พี่น้อง นะครับ พี่น้อง เบิ่งเห็ดเผิ้งไข่ครับ ว้าว ป๊าด พี่น้อง เห็ดเผิ้งไข่จุ่มนี่ครับ พี่น้อง บ่าวบอยมาพ้ออีกแล้วครับ จุ่มหนึ่งครับผม อุ้ย เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ครับ นะครับผม เห็ดดอกงามๆเลยครับ อุ้ย นี่พี่น้อง ป๊าด ดอกนี้พี่น้อง ครับผมพี่น้อง เห็ดเผิ้งไข่ครับ นี่ครับ แซ่บๆครับผมพี่น้อง สวัสดีครับ มื้อนี้เป็นเช้าของวันที่ 13 บ่ บ่าวไก่
14 14 ตัว โอ้ย ลงถีบลงแดน
โอ้ย แล้วแต่อยากเปิดหัวคลิปพี่น้อง
ยังจะบ่ได้เว้าบ่
ลงถีบลงแดน
สวัสดีครับผมพี่น้องครับ สวัสดีอีกเทื่อหนึ่ง เทื่อรอบสองครับผมพี่น้องครับ เป็นเช้าของวันที่ 13 เอ้ย 14
น่ะ ลงอีกแล้ว ทีมงานหมุนปุ้ยครับพี่น้องผม
เอาไหม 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 เทคที่ 3 ครับ เทคที่ 3 พี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ของบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ
สวัสดีครับ บ่าวดินห้อยดินถิ่นอีสานนะครับ สวัสดี FC ของบ่าวบอยครับ
สวัสดีครับผม บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะครับพี่น้องผม ฝากบ่าวไก่ผู้เหล่ๆดำๆไว้จักคนในเด้อพี่น้องผม มานำกันครับกับทีมงาน จังใดก็จังถ้าติดตามกับบ่าวบอยเด้อครับเด้อพี่น้องผม
คุณยายไพ
สวัสดีจ้า อันนี้ยายไพเด้อค่ะ ของบ่าวบอยจ้า ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ พากันมาหาเห็ดให้ได้เด้อจ้า
ครับผม มื้อนี้เป็นเช้าของวันที่ 14 ครับ จังใดก็มาติดตามนำกันครับผมพี่น้องครับ หลังจากหาเห็ดแล้วสิโชคสิหมานบ่นะครับผม หลังจากหาเห็ดแล้วก็สิไปดำนาครับ จังใดก็ฝากติดตามฝากลุ้นฝากเชียร์ให้บ้านสามสี่หลังนี้เด้อครับ บ่าวบอย พี่ฮอดิน
ครับผม
บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะนะครับ แล้วก็น้องเมฆน้องไอนะครับ 7 นาทีอีสานพาเลาะครับ เดี๋ยวไปติดตามนำกันครับผม สวัสดีครับ
ครับผม ฝากติดตามครับ
ครับ มื้อนี้ก็มาเข้าดงเลาะดงอีกคือเก่าครับพี่น้อง ก่อนสิกลับไปดำนาครับพี่น้องครับ มาเลาะเบิ่งเห็ดก่อนครับ ข้าได้แกงครับผมพี่น้อง มื้อนี้สิโชคสิหมานบ่นะครับ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจบอยนี่เด้อพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับผมพี่น้อง บรรยากาศในดงครับ มื้อนี้อยู่ดงสูบลูกบ้านหนองเม็กเด้อครับเด้อ พิกัดดงครับ บ่แม่นพี่น้อง เมื่อวานนี้บ่ได้มาครับ บ่แม่นพี่น้องเพิ่นเอาออกเมือหมดแล้วบ่จักพี่น้อง มันนะครับ ดอกแรกแหกหมานบ่าวบอยครับ เห็ดเผิ้งไข่ครับ ของแท้ต้องมีหนอนครับผมพี่น้อง ดอกงามๆครับ โอ้ ย่างกลับมา มาพ้อแล้วครับ โชคมาแล้วครับ ดอกแรกครับ โอ้ สองดอกครับผมพี่น้อง นี่ครับผม ดอกงามๆพี่น้อง นะครับ นะครับผม เก็บเลยจ้า โอ้ ดอกงามๆครับ แกงแซ่บๆครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกดอกหนึ่งครับ ดอกนี้ก็งามครับผมพี่น้อง ว้าว ขึ้นใหม่ครับ ขึ้นใหม่ กำลังงามครับ พี่น้อง ดอกนี้ให้งามครับผม ปื้อ มาไงพี่น้อง ว้าว โอ้ พุ้นนะครับ ตุ่มๆครับผม พี่น้อง เบิ่งเห็ดเผิ้งไข่ครับ ว้าว ป๊าด พี่น้อง เห็ดเผิ้งไข่จุ่มนี่ครับ เบิ่งแน่ครับผม ปื๊ด พี่น้อง เบิ่งนี่ บ่าวบอยเคลียร์อันนี้ออกครับ เคลียร์ใบตองออก เมื่อกี้ล้มแป้งแงงอยู่ <laughs> ล้มแป้งแงงอยู่พี่น้อง เบิ่งนะครับ เห็ดเผิ้งไข่ดอกงามๆครับผม นะครับ ดอกสวยๆเลยครับ พี่น้อง บ่าวบอยมาพ้ออีกแล้วครับ จุ่มหนึ่งครับผม อุ้ย เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ครับ เอาออกมาเมื่อกี้ <laughs> หัวหักหัวค้อนหมดพี่น้อง เผิ้งไข่ครับพี่น้องครับ พุ้นนะพี่น้อง ปาดเอาเลยจ้า ดอกงามๆครับผมพี่น้องครับ เบิ่งแน่พี่น้อง ปาดเอาซะ <laughs> ของอึดของอยากพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเบิ่งนำกันอีกครับผม พุ้นนะพี่น้อง ปาด เบิ่งแน่ครับ อุ้ย ตาสะออนแฮงครับผมพี่น้อง ขออนุญาตบาดคำเด้อ พุ้นนะครับ เห็ดบ่าวบอยดอกงามๆเลยครับ นะครับพี่น้อง นะครับ อีกดอกหนึ่ง ว้าว จุ่มนี่หลายดอกเลยครับ เก็บนำกันครับพี่น้องผม มาเลยจ้า ลุยเลยจ้า นะครับผม เห็ดดอกงามๆเลยครับ พี่น้องเพิ่นก็เข้ามาคือกันครับผมพี่น้อง ครับ ดอกที่สามครับ เห็ดใครเห็ดเรานะครับผมพี่น้อง นี่ครับผม ดอกที่สี่ครับ งามๆครับ ดอกที่ห้าครับ งามๆครับ ดอกที่ห้าแล้วจ้า อีกดอกหนึ่งครับ ดอกนี้พี่น้องผม ดอกที่หกครับนี่ครับ ปาดเอาเพิ่นเลยครับ หกดอกครับผมพี่น้อง โอ้ย งามๆครับผม ว้าว บ่าวบอยพ้อเห็ดเผิ้งไข่อีกครับ โอ้ย พี่น้อง ไข่ดอกนี้งามๆครับ ดอกแบบสวยเลยครับ โอ้ เห็ดไข่ข้นครับผมพี่น้อง ดอกงามๆเลยจ้า นี่พี่น้อง ขายาวเซ็กเล็กอยู่พี่น้อง พี่น้อง เห็ดหวานของแท้ครับผมพี่น้องครับ เห็ดเผิ้งน้ำอ้อยครับ นี่พี่น้อง โอ้ นี่นะครับ ขาเพิ่นสิเป็นเส้นๆขาวๆแบบนี้นะครับ แกงแซ่บหวานครับผมพี่น้อง เผิ้งน้ำอ้อยนะครับ เห็ดเผิ้งขาวก่ำครับผมพี่น้องนี่ ดอกหนึ่งงามๆครับ ตุงครับพี่น้อง นะพี่น้อง เกือบบ่พ้อครับผมพี่น้อง เกือบเฒ่าแล้วครับนี่ครับ ดอกเพิ่นยังงามๆเลยครับนี่ สีนี่เองครับ ดอกเพิ่นบานเพิ่นจะเป็นสีนี่ครับ เผิ้งน้ำอ้อยครับ แซ่บๆครับ ป๊าดพี่น้องเอ้ย อุ้ยพี่น้อง อุ้ย ของแซ่บ ของแซ่บ นี่แหละครับผมพี่น้อง สุดยอด สุดยอดอีหลีครับนี่ โฆษณาจักบาทก่อนครับผมพี่น้อง เก็บครับ ดอกเพิ่นแข็งครับผมพี่น้องนี่ ดอกแข็งงามครับ เวลาแกงเพิ่นก็บ่เปื่อยบ่หยังเลยครับผม ยังเป็นดอกไผดอกมันเลยครับ แกงกินน่ะแซ่บขนาดครับผมพี่น้อง พี่น้อง อยู่กับธรรมชาติกับเสียงนกฮ้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย พ้อของดีแล้วนะครับ ปาดออกก่อนเด้อพี่น้อง ญาติบาดคำหลายๆครับ นี่ สุดยอดอีหลีเด้อครับผมพี่น้อง แกงแซ่บแฮงครับ ปีนี้ได้เก็บแล้วพี่น้องนี่ ฮึบ พี่น้องบางหม่องเพิ่นก็บ่ค่อยกิน บ่แม่นบ่ค่อยกิน เพิ่นบ่จักครับ พี่น้องเพิ่นบ่จักนะครับ สุดยอดอีหลีเด้อครับผมพี่น้องนี่ เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวาน ผึ้งเขากำ เห็ดผึ้งเขากำจ้า เขากำ เห็ดผึ้งน้ำอ้อย ครับ ครับ นี่พี่น้อง บ่แม่นเพิ่นแก่ บ่แม่นเพิ่นอันนี้นะครับ ดอกเพิ่นเป็น ใต้ดอกเพิ่นเป็นสีนี้เองนะครับ แข็งเลยครับผมนี่ พุ้นน่ะ บีบก็บ่ลงครับ พุ้นน่ะ ดอกแข็งๆ เลยครับ บ่แม่นว่าพี่น้องเพิ่นบ่เอาเด้อครับ เพิ่น ฮอยเพิ่นหาครับ พี่น้องเพิ่นก็เอาคือกันพุ้นน่ะ พี่น้องผมพุ้นน่ะ เป็นเอิดเติดอยู่ครับ นี่ดอกหนึ่งครับผม หนึ่งดอกจ้า โอ้ย พี่น้องครับ เบิ่งแหน่พี่น้อง โอ้ย แบบงาม แบบงาม เบิ่งแต่ละดอกแหน่พี่น้อง แข็งๆ ทั้งนั้นเลยครับ นะครับ นี่พี่น้องผม นะครับ ปาดเลยจ้า พุ้นนะครับ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง อุ้ย โชคหมาน โชคหมาน โอ้ย พี่น้องครับ นี่แกงแซ่บอีหลีครับผมพี่น้อง นะครับ พุ้นดอกหนึ่งเทิงๆ กันครับผมพี่น้อง นี่ ดอกหนึ่งข้างบนจ้า พี่น้องครับ เห็ดเผิ้งไข่ครับ ว้าว เบิ่งแหน่พี่น้อง ดอกงามๆ ตุ่มๆ เลยจ้า นะครับ เบิ่งแหน่พี่น้องผม อุ้ย เห็ดเผิ้งไข่ครับ กำลังเกิดดอกงามๆ นะครับ ครับผมพี่น้อง ดอกพอดีคำเลยครับ งามๆ ครับ งามๆ ยังแข็งอยู่พี่น้องเอ้ย ขาตุ่มๆ ใหญ่ๆ ครับ นะครับ เห็ด อุ้ย พี่น้อง ปื๊ด ขา นี่หรือขา <laughs> นะครับ เบิ่งแหน่พี่น้องผม อุ้ย เห็ดเผิ้งไข่ใหญ่ นะครับ ดอกตุ้มๆ ครับผมพี่น้อง ดอกนี้ครับ ดอกที่สามครับ ขอบคุณนะครับ สามดอกตุ่มๆ เลย นี่พี่น้อง เห็ดเผิ้งไข่ครับ ดอกงามๆ ครับ พุ้นครับ ดอกหนึ่งข้างหน้าครับ ไปเบิ่งนำกันครับ นี่ครับผมพี่น้อง นะครับ พี่น้อง บ่าวบอยเห็นขาเห็ดเผิ้งนก ขาเห็ดเผิ้งนกยูงดอกหนึ่งครับ แต่ว่าหัวเพิ่นบ่เห็นครับ เห็นแต่ขาพี่น้อง <laughs> เบิ่งแหน่ หัวหักไปไสเนาะดอกนี้ เบิ่งแหน่ครับผม พี่น้อง มันเตะไปทางใดบุนี่ครับ <laughs> อิ๊ว เห็นแต่ขาพี่น้อง เห็ดปวกตาบใหญ่ครับผมพี่น้อง อู้ กำลังออกเป็นหัวก็มีครับ ดอกเล็กๆ ดอกเล็กๆ ว้าว มีฮอดเจ้าของบ่ทีนี้พุ่นนะพี่น้อง <laughs> แบ่งกันกินเด้อจ้า ให้เวลากินหมดมื้อแล้ว ให้อ้ายกินนำแน่ <laughs> ได้สองดอกครับผม เขาขูดขาก่อนครับผมพี่น้อง แป๊บหนึ่งครับ ขออนุญาตบาดคำครับ งามๆ ครับ โอ้ย พี่น้อง ตาที่โตนแท้ <laughs> เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่เขียวอีกหนึ่งดอกครับ ครับผม ว้าว ดอกสวยๆ เลยครับ แกงแซ่บๆ ครับ ขออนุญาตแม่ๆ เด้อ มื้อนี้บ่าวบอยมาเก็บเห็ดก่อนครับ กลับไปจั่งสิไปเฮ็ดเวียกครับผมพี่น้อง เห็ดใครครับ เห็ดเราครับ <laughs> โอ้ยพี่น้อง มีฮอดเจ้าของอีกแล้วพี่น้องพุ่นนะ หลบก่อนลูก หลบก่อน ให้อ้ายกินนำแน่ <laughs> เห็ดนางแหล่พี่น้อง โอ้ย เอาไปก็สิบ่ได้โดนดอกครับนี่ เอาไว้ให้อีหล่าคือเก่าซะ เอาล่ะ เอา อ้ายบ่เอาดอก อ้ายสิไปเอาดอกใหม่ <laughs> อีหล่าเอาดอกนั่น อ้ายสิเอาดอกนี้เด้อ นางแหล่ครับ พี่น้อง เห็ดเผิ้งไข่ดอกนี้ครับ ขายาวๆ เลยจ้า ตรงนี้พี่น้อง ดอกงามๆ เลยครับ ว้าว เห็ดเผิ้งนกยูงครับพี่น้องนะครับ ปาดเอาแค่นี้พอจ้า เห็นเห็ดผึ้งนกยูงอีกดอกหนึ่งแล้วครับ ว้าว แดงจึ่งขึ่งเลยพี่น้อง อุ้ย นี่พี่น้อง ป๊าด ดอกนี้พี่น้อง ดอกงามๆเลยครับ นะพี่น้อง เสื้อเพิ่นครับ เราก็ปาดตรงนี้เลยจ้า ครับ พี่น้อง บ่าวบอยเหลียวไปเห็นเห็ดกอแดงใหญ่ครับ เบิ่งเนี่ย ป๊าด พี่น้อง ปื๊ด แหม พี่น้องเพิ่นบ่เข้าครับ พุ่นนะครับ เก็บเลยครับ พี่น้อง แซ่บๆ หวานๆ ครับผมพี่น้องครับ เบิ่งอีกสองดอกครับ เบิ่งสองดอกนี้ครับผมพี่น้อง สามดอกพี่น้อง ป๊าด เรียงกันลองสองเลยพี่น้อง เลยจ้า ปาดขาเลยครับ โอ้ ดอกแบบงามเลยพี่น้องพุ่นนะ อึ๊บ ดอกสวยๆ สามดอกแล้วครับ ออกดูเหง้าใหม่เลยครับผม นะครับ ดอกเห็ดบางแน่พี่น้อง จะมาดอกงามแท้ ดอกงามๆเลยครับ อึ๊บ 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 ครับ ดอกงามๆเลยครับผม นะครับ ครับผมพี่น้องครับ ครับผม ผึ้งหวาน เห็ดผึ้งไข่อีกดอกหนึ่งครับ อุ้ย พี่น้อง นี่ของแซ่บครับ เห็ดผึ้งไข่ครับ โอ้ เบิ่งในของใหญ่ อุ้ย อบาบาจา <laughs> อิ๊ว อบาบาจา พี่น้อง พ้อของใหญ่ <laughs> โอ้ย พี่น้อง สุดยอด สุดยอด เบิ่งนี่ครับ ใหญ่มากๆ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกดอกหนึ่งครับผม พี่น้องว่ามันแท่งน้ำประปาครับผมพี่น้อง <laughs> พี่น้องเบิ่งดอกนี่ซอยบ่าวบอยนะครับ เบิ่งแหน่พี่น้องผม โอ้ย บ่แม่นน้อยๆเด้ครับดอกนี้ ป๊าด โอ้ย งามงามงาม งามแฮง งามแฮงดอกนี้ครับผม พี่น้องบ่เห็น ปาดเอาตรงนี้เลยจ้า ปาด อึ๊บ เอาอีกก่อนครับ อู้ย งามหลายจนขาแตกครับผมพี่น้อง นี่ แตกพญาเลยพี่น้อง ขาเพิ่นนะครับ เบิ่งนี่พี่น้อง ดอกบักใหญ่ครับผม ดอกหนึ่งครับ เห็ดผึ้งไข่ครับพี่น้อง กำลังดอกงามๆครับผมพี่น้อง เบิ่งเนี่ย อุ้ย พี่น้องครับ เห็ดอะไรเอ่ย เห็ดไข่แน่นอน ว้าว เห็ดข้าวแป้งใหญ่ครับผมพี่น้อง เห็นบ่ บ่เอาดอกครับดอกนี้ คิดว่ามันสิเฒ่าอยู่ครับ พิสูจน์ก่อนนะ เอาได้อยู่บ่ โอ้ย เกือบบ่เอาพี่น้อง เบิ่งแน่ เกือบบ่บายเบิ่งครับผม ได้อยู่ครับ ดอกนี้ครับ เกือบบ่เอา เกือบบ่บายเบิ่ง นึกว่าเพิ่นสิเอาบ่ได้ครับผมพี่น้อง พุ่นนะครับ นี่ก็งามครับผมพี่น้อง ตั้งเธอเลยอยู่ครับ ว้าว ครับ อีกดอกหนึ่งครับ บ่าวบอยเห็นแล้วครับ กำลังตุ่มๆเลยจ้า เบิ่งแน่พี่น้อง กำลังตุ่มๆเลยครับ เบิ่งครับผม โอ้ย ขาก็ตั้งไม่อยู่แจมอยู่เทิงโพนจ้า ว้าว เบิ่งแน่ครับพี่น้อง ดอกงามๆครับ อู้นครับพี่น้อง บ่าวบอยเหลียวไปเทิงโพนก็จังเป็นเห็ดไข่ครับ ดอกตุ่มๆครับ น่าจะใช่อยู่นะครับ ดอกตุ่มๆครับพี่น้อง อ้าว แม่นอีหลีครับผมพี่น้องครับ โอ้โห ดอกกำลังบานเลยจ้า ว้าว ดอกงามๆเลยครับพี่น้องครับ นะครับ อุ้ย พี่น้อง เห็ดไข่ใหญ่ เห็ดไข่ใหญ่ เขียวๆเปื่อยๆเลยจ้า สามดอก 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 ป๊าด พี่น้องอย่าปากแห้ง อย่าปากแห้ง <laughs> ยี่ เบิ่งแน่ครับ พุ่นครับ ดอกหนึ่งครับ ว้าว เก็บดอกนี้ก่อนครับผม เอา เก็บดอกนี้ก่อนครับพี่น้องครับ อึ๊บ โอ้ ขออนุญาตดึงเด้อพี่น้อง ขาเพิ่นบ่มีแล้วล่ะครับ <laughs> แมงกินพี่น้อง ดอกเห็ดงามๆเลยครับผมพี่น้อง ว้าว ดอกสวยๆ ปาดขาเลยจ้า โอ้ เห็นเห็ดไข่ดอกใหญ่ๆ งามๆแบบนี้นะครับ เกิดฮอดทางบ้านแม่เล็กนะครับ คุณแม่เล็กอีสานบ้านแม่นะครับ เป็นกำลังใจให้เด้อครับผม บ่าวต้นบ่าวกรนำครับ แล้วก็เอื้อยกับอ้ายนะครับผม บ่าววิทย์สาวเจยครับ นี่ครับผม สุผู้สุคนก็ต่างทำหน้าที่ครับ ของแต่ละคนไปเนาะครับผม ก็สายอาชีพเดียวกันก็ฮักแพงกันไว้ครับผมพี่น้องครับ ครับ ดอกงามๆ ครับ อุ้ย เห็ดปวกกินเพิ่นครับผมพี่น้องนะ ตัวปวกครับผมพี่น้อง เบิ่งนี่ อุ้ย แต่เยอะๆ อยู่พี่น้อง <laughs> เฮ้อ บ่เป็นตาย้านเลยพี่น้อง พี่น้องครับ พ้ออีกแล้วจ้า อีกหนึ่งดอกสวยๆ จ้า พี่น้อง นะครับ ป๊าด พี่น้อง เห็ดไข่พ่นดอกนี่พี่น้อง ทำไมดอกใหญ่แท้ครับ เบิ่งนี่พี่น้องผม พี่น้องครับ เขียวลืมๆ เลยจ้าพี่น้อง เผิ้งอินเตอร์เดียครับ พี่น้องครับ เห็ดเผิ้งแขกครับ นี่ครับ ครับผมพี่น้อง เห็ดเผิ้งไข่ครับ นี่ครับ แซ่บๆ ครับผมพี่น้อง หวานๆ ครับ แกงเวลาแกงนะครับ หวานครับ สุดยอดอีหลีครับ เห็ดเผิ้งไข่ครับ งามๆ ครับ เห็ดตุปุอยู่พี่น้อง ป๊าด ดอกนี้ เห็ดอุปุอยู่พี่น้อง เป็นตาฮักแท้ละ ครับ ครับ เบิ่งนี่ครับ คันบ่สังเกต บ่ถืกเหลี่ยมถืกลายเพิ่นก็บ่เห็นนะครับผม ว้าว โอ้ my god ดอกงามๆ เลยครับพี่น้องครับ เบิ่งนะครับ อึบอึบอึบ ขอสักสองดอกนะจ๊ะ โอ้ย พี่น้อง อึบ มือกะบายบ่อยู่แล้วบัดนี้ <laughs> นะครับ ปกไว้ให้เพิ่นคือเก่าจ้า เพิ่นกำลังสิเกิดครับ เห็ดเผิ้งไข่พี่น้อง โอ้ ดอกน้อยๆ ยังบักหลายเลยครับผม พุ้นนะ นะครับ เบิ่งนี่พี่น้อง ปกไว้ ปกไว้ครับผม ปกไว้ ปกไว้ พ้ออีกแล้วจ้า พุ้นนะครับพี่น้อง นี่ครับ เวลาเพิ่นบานนะครับ ดอกเห็ดเพิ่นตรงนี้เพิ่นจะเป็นสีเหลืองครับ สังเกตได้ง่ายๆ ครับผมพี่น้อง แต่ถ้าเพิ่นบ่ทันได้บานนะครับ ดอกตุ้มๆ นะครับ ใต้ตรงนี้เพิ่นจะเป็นสีขาวครับ นะครับผม ครับ ดอกงามๆ เลยจ้า ตุ้มๆ ครับ แมงพี่น้อง แมง แมงอะไรเอ่ย ครับผมพี่น้อง พี่น้องครับ บ่าวบอยพ้อเห็ดไข่อีกดอกหนึ่งครับ ดอกงามๆ ครับผม ครับ ปกเสื้อเพิ่นไว้ก่อนครับ เอาดอกเดียวครับ นี่น้อง เสือเพิ่นยังพอมีอยู่ครับผม อุ้ย ปาดเอาเลยจ้า ครับผม ดอกงามๆครับ นะครับ เห็ดเผิ้งไข่ครับพี่น้อง ว้าว ดอกงามๆครับผม ตุ้มๆครับผมพี่น้องนี่ เพิ่นบ่ได้ขึ้นราเด้อครับ เพิ่นเป็นดอกตูมครับนี่ นี่ซ้ำดอกเพิ่นนะครับ โอ้ยพี่น้อง เบิ่งดอกเห็ดครับ ครับผม เห็ดเผิ้งไข่ครับพี่น้อง ดอกครับพี่น้องครับ สามดอกพี่น้อง โอ้ย นี่ครับ เห็ดเผิ้งไข่กำลังออกครับพี่น้อง ดอกงามๆครับ พอดีคำเลยจ้า ตรงนี้บ่เอาแล้วครับ เดี๋ยวบ่าวบอยสิย่างไปรถก่อนครับ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่รถครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้โชคมาเลยเห็ด บ่าวบอยได้เห็ดเต็มตาเลยครับผมพี่น้อง ค่อยจังไปสรุปนำกันครับอยู่รถครับผม มื้อนี้บ่าวบอยได้แต่ดอกงามๆครับ ฝากแม่ๆ ฝาก FC ครับ ทุกหม่องทุกบ่อนครับ กดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานนี่เด้อครับ กับพี่ห้อยดินถิ่นอีสานครับ ก็น้องเมฆน้องไอเจอหน้าที่อีสานพาเลาะนำเด้อครับผมพี่น้องครับ ฝากกระท่อมน้อยสามหลัง ไว้ในใจพี่ใจน้องนี่เด้อครับ ครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สรุปผลงาน นี่กะต่าของบ่าวบอยครับ กะต่าบ่าวบอย นี่กะต่าบ่าวดินครับ กะต่าบ่าวไก่ครับผมพี่น้อง อุ้ย มื้อนี้เห็ดสุดยอดเลย อันนี้กะต่าคุณยายไพครับ
บ่าวไก่เราได้แต่ดอกแหล่ๆ คือเจ้าของพี่น้อง
โอ้ย พี่น้อง
เห็ดแซ่บ
เอ้ย
เบิ่งแหน่พี่น้องผม
ดอกแหล่ๆ ดำๆ พี่น้องผมละ
เห็ดแซ่บ อุ้ย เห็ดดำเนาะ
มื้อนี้เห็ดมีแต่ดอกงามๆครับพี่น้อง
มีแต่ดอกตุ้มๆ เนาะ พุ้นน่ะ ของบ่าวบอยมีแต่ดอกตุ้มๆ พี่น้อง
เห็ดเผิ้งไข่ครับ เห็ดเผิ้งไข่ เห็ดไอ้ไข่ เห็ดเผิ้งรวมครับ มื้อนี้ อุ้ย สุดยอดครับ สี่กะต่า สวดๆ
กะต่านี่แหล่ก็หมู่พี่น้อง
บ่าวไก่อันจับ
บ่าวบอยก็ได้คือกัน
นี่เนาะ มีบ่
บ่าวบอยก็ได้คือกัน
เอาดอกงามนี่เนาะ
กินแซ่บครับนี่ครับ เห็ดดำๆแบบนี้กินแซ่บแฮงครับ
บ่าวไก่ได้แต่ดอกแหล่ๆ ดำๆ คือเจ้าของนี่ครับพี่น้องผม
เห็ดเผิ้งน้ำอ้อย
นี่ครับผม
มันแซ่บอีหลีเด้อน้อง หวานแกงใส่เป็นคำเป็นคำ
แกงสองดอกซ้ำ
ไม่ตะลุ่น
ก็เลย
โอ้ยย่าง
ครับผมพี่น้องครับ กะมื้อนี้กะขอสรุปผลงานนะครับ สี่คนสี่ตา เต็มอัดยัดเลยครับผมพี่น้อง
ครับ
ขอบคุณนะครับ สุดยอดเลยครับมื้อนี้ เห็ดรวมมีแต่ดอกงามๆครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์เด้อ ขอบคุณแม่ๆครับ ขอบคุณ FC ทั้ง
ขอบคุณค่ะ
ฝั่งลาวฝั่งไทย ขอบคุณพี่น้องที่อยู่ต่างแดนก็ดีครับผม ก็ขอขอบคุณหลายๆครับที่เป็นกำลังใจให้บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน แล้วก็พี่ห้อยดินถิ่นอีสาน
ขอบคุณครับ
น้องเมฆน้องไอจิตนะที่อีสานพาเลาะครับ แล้วก็บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะครับ
ครับผม
ยายไพเสือบอกกระแรงขาดไปนำอันคณะเพิ่นเด้อค่ะ
ครับผม
สวัสดีจ้า
จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้นี่ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ กลับไปก็สิไปหากินข้าวกินน้ำ แล้วก็สิไปหาดำนาต่อครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย